E F M on T V.
ชัวร์หรือไม่ ใช่หรือมั่ว
จริงแน่นอนครับ
ชัวร์แน่นอนค่ะ
กลับเข้ามาในช่วงนี้นะครับ เรามีแขกรับเชิญพิเศษเลยทีเดียวนะครับ มาพูดคุยกันถึงเรื่องความวุ่นวายที่เกิดขึ้นนะครับ กับข่าวที่เอ๊ะ ตกลงกลับไปกลับมาไม่มีความชัดเจนแน่นอนสักทีนะครับ จากภาพยนตร์เรื่องศรีธนญชัย ห้าห้าห้า ถ้าเราจำได้นะครับ ที่มีข่าวเรื่องของการที่ประธานบริษัทออมทูซึ่งเป็นนายทุนในการสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยจะกระโดดตึกเนื่องจากว่าขาดทุนบอกว่าหมดเงินหมดตัวไปเป็น สี่สิบ ล้าน ไม่ใช่แค่หมดตัวนะ เป็นหนี้ด้วยทีเดียว หลังจากนั้นก็มีการพาดพิงถึงหลายๆส่วนต่างๆนะครับ ซึ่งวันนี้ครับมาพูดคุยกันถึงอีกหนึ่งคนในข่าวนะครับซึ่งน่าจะบอกว่ามีความจริงในอีกด้านหนึ่งนะครับ
ค่ะ
มาเปิดเผยกับเราด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องสวัสดีต้อนรับอยู่ตรงนี้ก่อนเลยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะที่อยู่
สวัสดี
ครับ
กับเราตรงนี้คือพี่เต้ยนะคะ
ครับ
หรือว่าคุณสุรชัย
ใช่แล้ว
เที่ยงธรรมนั่นเองนะคะซึ่งตำแหน่งในกองถ่ายเนี่ยเป็นผู้จัดการกองถ่ายเรื่องศรีธนญชัย
ครับ
ห้าห้าห้า นั่นเองนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยพี่เต้ยเคยโพสต์ Facebook ส่วนตัวของตัวเอง
ครับ
นะคะ ขึ้นถึงกรณีของเป็นการจัดฉากฆ่าตัวตายเรียกกระแสของหนังเท่านั้นเอง เพราะคนจะฆ่าตัวตายจริงจะเรียก
อ่า
พี อาร์ เรียกนักข่าวมาทำข่าวทำไม แล้วหนังเนี่ยไม่น่าจะขาดทุนถึง สี่สิบ ล้านแน่นอน
ครับผมนะครับ
วันนี้ต้องมาคุยประเด็นนี้กันหน่อยพี่
อ่าถามพี่เต้ยก่อนเลยว่าอยู่ดีๆวันนั้นหลังจากข่าวออกทำไมเราถึงโพสต์อันนี้ขึ้นมาเปรี้ยงขึ้นมาซึ่งมันมันฉีกขึ้นมากับสวนกระแสหลายๆคนที่ตอนนั้นตอนแรกคนสงสารกันอยู่นิดหน่อย
อืม
ครับผม
อืมอืม
ครับ
มันมันมันมีสองประเด็นแรกครับ
อืมอืม
ประเด็นประเด็นที่หนึ่งคุณกระโดดตึกตาย
ครับ
ตรงนี้ผมขอละไว้ ผมเข้าใจในคุณกบ
ค่ะ
เพราะคุณกบไม่ได้มีความรู้
อืม
พอเจออยู่ดีๆสามเดือนห้าเดือนหมดเงินไปขนาดนี้
อืม
อืม
ผมเคารพ แต่สิ่งที่ผมตั้งข้อสังเกตในเฟซผมก็คือ
อืม
เฮ้ย มันมี พี อาร์
อ่า
มันมี พี อาร์ แล้ว พีอาร์
อืม
ช่วยคนที่กระโดดตึกลงมาแล้ว
ค่ะ
ก็จบสิ
อืม
แล้วทำไมคุณนั่งรอนักข่าวมา
อืม
อ๋
อ
ข้อที่หนึ่ง
อื
มอืม
ข้อที่สอง หลังจากนั้นตอนเช้าคุณไปอ้อนสรยุทธ์ออกข่าว
อ
อื
ืม
ม
นั่นก็คือคุณตั้งใจจะทำให้มันเป็นกระแสหรือเปล่า
ครับ
อืม
ผมเคารพคุณกบ แต่ผมไม่รู้ เพราะทุกครั้งเดี๋ยวนี้ยิ่งออกข่าวเนี่ย ก็จะมีคนคนนี้ประกบอยู่ตลอด
หมายถึงมีพี
อืม
อาร์ ประกบตลอด
ถูกต้องครับ
พีอาร์ ค่ะ
อืมก็เลยมองว่าทั้งหมดน่าจะเป็นแผนการทำพี
อืม การสร้างกระแส
อาร์มากกว่า
หรือเปล่าเออ
อาจผมมองผมคิดว่า
คิดว่าคิดว่าน่าจะเป็น
น่า
ใช่
เช่นนั้น
จะเป็นอย่างนั้นอ
ผมคิดว่า
คิดว่าน่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่บอกว่าเจ๊งไปถึงสี่สิบล้านอันนี้บอกว่าไม่น่าเป็นความจริง
ืม
อ้าวไม่จริงครับ
ครับยังไงครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าเขา พี อาร์ เอาแฟ้มมายืนยันว่า สี่สิบ ล้าน ผมอธิบายสั้นๆอย่างนี้
ค่ะ
ตอนแรกคุณบอกคุณมี ห้า ล้าน โพสต์อีก สอง ล้านเป็น เจ็ด ล้าน
อืม
แล้วคุณเอาที่มูลค่า สี่สิบ ล้าน หรือบ้าน สี่สิบ ล้าน เอาไปฝากขายฝาก
ค่ะ
ครับ
ได้เงินมาเป็นจำนวนประมาณ ห้าหก ล้าน
ค่ะ
อืม
เมื่อเอา ห้าหก ล้านบวกกับ ห้า ล้านหรือ เจ็ด ล้านที่มี
อืม
ก็เพิ่งสิบสอง
เอามาทำหนังเพราะฉะนั้นเงินที่คุณเอามาทำหนังจริงๆ
สิบสองล้าน
คือ สิบสอง ล้าน
ครับ
อ่าฮะ
สมมุตินะครับ ส่วนดอกบ้งดอกเบี้ย หรืออะไรก็แล้วแต่ หรือการที่จะเป็น ในอนาคตเนี่ยมันเรื่องของคุณ
อืม
อืม
มันเรื่องของคุณ
แต่ไม่ควรมาบวกกับอันนี้ใช่ไหม
ไม่ควรมาบวก
เออ
สมมุติว่าคุณไปเล่นการพนันเจ๊ง
ค่ะ
ร้อยหนึ่งคุณไปเอาบ้านไปจำนองเอาเงินมาเล่นการพนันอีกร้อยหนึ่ง
อืม ค่ะ
ถ้ากับคุณเสียไปเท่าไหร่
สอง
เออ
สองร้อย
ร้อยอืม
คุณจะบอกบ้านฉันร้อยล้านไม่ใช่
เออๆ อืม เป็นไปไม่ได้แล้ว
อ
เพราะถ้าคุณ
ก็กรืณีอีกกรณีหนึ่งพี่เต้ยค่ะ
ม
คนอื่นเขามองว่าเนี่ย จริง ๆ แล้วเนี่ย ถ้าสมมตินายทุนไม่มีความรู้เรื่องของการทำหนัง มาจ้างทีม production เป็นไปได้ไหมว่าจะโดนโกง
เอ่อ
อืม
ถ้าเรื่องอื่น
ค่ะ
อาจจะเป็นไปได้แต่ถ้าเรื่องนี้ผมใช้คำนี้ว่าเรื่องนี้ไม่เป็นไปไม่ได้
ครับเพราะ
อืม
เพราะว่าหนึ่งคุณกบเป็นประธานบริหารนะครับ
ค่ะ
ครับ
คุณต่ายภรรยาคุณกบเอ๊ะคุณใช่ถูกต้องคุณต่ายภรรยาคุณกบ
อืม
ดำรงตำแหน่งโปรดิวเซอร์
อา
อืม
คุณนกซึ่งเป็นพี่สาวของคุณต่าย
ค่ะ
ครับ
ควบคุมบัญชีการเงิน
อ
เพราะฉะนั้นื
ม
คุณวิ
ทุกอย่างอยู่กับเขาหมด
ยัง เหลืออีกตัวหนึ่งคือคุณวิเชียรซึ่งเป็นผู้กำกับก็เป็นคู่เขยกับคุณกบ
ฮะ
อ๋อ ก็คือเป็นญาติกันอยู่บ้านเดียวกันนั่นแหละ
เครือญาติกันหมด
อ๋อสรุปทั้งสี่คนนี้เป็นญาติแบบใกล้ชิดที่สุดเลยนะ
ถูกต้องครับ
เออ
เวลาที่ผมทำงบประมาณก็คือหนึ่งกระดาษนี้นะครับอันนี้สามแสนนี่ห้าแสนยื่นไปให้ฝ่ายบัญชีฝ่ายบัญชีไปเบิกสตังค์กับโปรดิวเซอร์
อืม อืม เออ
อืม
เบิกตังค์เอามาแล้วก็ลงฝ่ายบัญชีอ่ะค่าค่าไฟค่ารถตู้ค่าอาหารค่า location ค่านักแสดง
เออ อืม
อืม
จ่ายกันเองไม่ได้ผ่านมือผม
เออ
เออถ้าเกิดมันจะหายมันหายอยู่สี่คนเนี้ย
อา
อาจจะใช้คำนี้นะ
แล้วต่อให้มันจะหายยังไงมันก็ไม่น่าเปี้ยงขึ้นไปเป็นสี่สิบล้านได้เนาะ
อาๆก็เป็นไปได้ ก็จริง ก็จริง เอ
<chuckles>
เออผมนิดนึงเขา
อ ๆ ๆ นะคะ
ครับ
บอกว่าเขาขาดทุนด้วยด้วยเอ่อพอไปขายฝากแล้วดอกเบี้ยเขายี่สิบล้าน
อืม
เราทำหนังประมาณสักเดือนพฤศจิกาตุลา
ค่ะ
อืม
คุณเอาอะไรคิดที่คุณตอบอย่างนั้น
ประมาณ ห้าหก
เออ
เดือน สี่ห้าเดือนดอกเบี้ยยี่สิบ
ดอกเบี้ยมันยี่สิบล้านอ่ะ
เออเป็นไปได้นะ
ล้านภายในเวลาแค่นั้นมันเป็นไปไม่ได้นะ
เออนั่นน่ะสิ
คุณต้อง
แล้วหนังถ่ายกี่คิวคะพี่เต้ย
อืม
ยี่สิบห้าคิว
ก็ปกติเนาะ ถ่าย ยี่สิบห้า คิว แล้วค่า อันนี้ถามตรง ๆ เลยว่าค่า Production จริง ๆ เท่าไร ค่าเซต ค่านั่นนู่นนี่
ผมผมใช้คำตอบว่าผมรู้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะมันมีบางส่วนที่ผมไม่รู้เพราะผมเข้ามานะคือคุณคัดเลือกนักแสดงแล้วคุณเวิร์กช็อปแล้ว
อืม อืม
อันนี้ตัวเลขนี้ผมไม่รู้และอันที่คุณวิเชียรคุยกับเรื่องทีมไฟอันไหนที่คุณวิเชียรจัดการผมจะไม่ยุ่ง
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
ตัวเลขผมจะรู้แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็คือตัวเลขประมาณนี้
อือฮึ ครับ ถามจริงๆนะฮะ
อืม
ก่อนที่จะมีข่าวคราวเรื่องนี้ออกมากับการกระโดดหรือไม่กระโดดว่าจะกระโดดก็แล้วแต่
ค่ะ
ทางคุณคุณเต้ยเองมีปัญหาขัดแย้งกับทางกลุ่มทีมงานตรงนี้อยู่แล้วด้วยหรือเปล่าสี่คนนี้
อืม
ไม่มีครับ happy ending เพียงแต่ว่าแค่
อืม
Happy Ending
ว่าหลังจากที่คุณ พี อาร์ ตรงนี้เข้ามาคุณ พี อาร์ เนี่ยเข้ามาทีหลัง
อืม
ปกติเราทำ
อืม
production เราทำ พี อาร์ ควบคู่กันไป
ครับ
อืม
แต่นี้มาทีหลัง
อืม
อืม
แล้วพอคุณคุณต่ายกับคุณวิเชียรเริ่มระหองระแหงกันโปรดิวเซอร์กับผู้กำกับ
ค่ะ อืม
คุณ พี อาร์ ก็เอียงไปทางฝั่งนี้ฝั่งนายทุน
อ
อืม
อ่า
ืม
แล้วก็ ก็ทำตรงนี้ขึ้นมาก็เท่านั้นเพราะฉะนั้นทีมงานไม่มีปัญหา
อืม ครับ
คือสรุปตอนนี้พี่สำหรับผู้กำกับกับตัวคุณกบเองที่เป็นนายทุนเนี่ยเขามีปัญหากันอยู่จริงปะ
ผมคิดว่ามี
ตอนนี้มีอยู่กันลึกๆอืมแน่ๆ
มี ครับ แน่ๆ
อืมนะคะแล้วทีนี้เนี่ยพอพอพี่ออกมาแฉใน Facebook อย่างเงี้ยพี่ทางฝั่งนายทุนเขาเหมือนจะออกมาเรียกร้องถึงความรู้สึกนึกคิดของคนที่เสียเงินเข้าไปอ่ะ
ใช่เขาบอกว่า จะมาซ้ำเติมคนที่หลังชนฝาดิฉันว่ามันใจร้ายไปนิดหนึ่ง
เออ เกินไปหรือเปล่า
อ่ะ อันนี้ดิฉันก็แปลว่าต้องเป็น
น่าผม
เป็นคุณต่าย
น่าจะเป็นภรรยาใช่
อืมอืม
อืม
ไม่มีใครเคยเห็นคุณต่ายครับ
อืม
คนที่พูดประโยคนี้ดิฉันเนี่ยคือผู้หญิงมัดผมเสื้อขาวผมไม่อยากเอ่ยนาม
ครับ
อือฮึ
เขาเป็นแค่แม่นักแสดง
อ๋
อ๋
ซึ่งเขาอาจ
อ
อ
จะสนิทกับคุณกบหรือคุณต่ายอะไรก็ได้แต่คุณไม่ได้เกี่ยวกับ
อืม
production นี้คุณจะให้เงินยืมกันก็ไม่เกี่ยวกันกับกองถ่าย
อ่า เออเออเออ
อืม
แต่คุณโอ้เจ้ากี้เจ้าการออกทุกรายการต่อว่าอย่างนั้นต่อว่าอย่างนี้ดิฉันคิดว่าไม่ซ้ำเติม
อ
อืม
ก่อนที่คุณจะพูด
ืม รู้จริงก่อนไหม
พอข่าวมันออกไปนะครับ
เออ
ข่าวออกไปหนึ่งก็คือผมโดนใครต่อว่าบ้างคุณก็ไม่รู้
อืม
ครับ
เพราะผมทำหลายอย่างทั้ง คุยกับโรงคุยกับ เอาไปขอเวลามาให้สำหรับโฆษณา
อืม ค่ะ
อืม
ผมโดนเพื่อนในวงการหรือคนถ้าคนสนิทกันก็จะบอกว่าเอ้ยเต้ยมึงรวยแล้วนี่
อืม อืม
ยืมสักล้านหนึ่งสิ
อ
อืม
เอ้ยืเต้ยเลี้ยงเหล้ากูหน่อยดิรวยแล้ว
ม
เออ
จะไปรวยตรงไหนล่ะครับ
เออนั่นสิ
ครับ เพราะฉะนั้นจริงๆก็เหมือนกับว่าเรา
นั่นสิ
เราก็ เราก็เสียหายเหมือนกับคนคนมองว่าเราโกงแต่
เสียหายก็คือ อืมอืม
ครับ
แต่ในอีกมุมนึงนะฮะ อ่า เขา เขาก็มองว่าแบบ เอ๊ะ เรา เหมือนเรา เรื่องนี้หลายๆคนมันกลายเป็นไม่เป็นทีมเดียวกัน
ใช่
ก็มันไม่เป็นทีมเดียวกันตั้งแต่หลังจากหนังมันถ่ายเสร็จ
ครับ
เออ
หลังจากหนังมันถ่ายเสร็จ
อือฮึ
ทีนี้ย้อนกลับไปประเด็นนี้ผมลืมไปว่า เวลาคุณเข้าไปคุณโวยวายคุณอะไรเนี่ย คุณน่ะห่วงแต่กระเป๋าสตางค์คุณคุณห่วงครอบครัวคุณ
อืม อืม
คุณไม่ได้ห่วงเลยว่าคนอื่นเขาจะเสียหายแค่ไหน
อ๋
ครับ
ใครจะจ้างไอ้ทีมงานที่คิดว่าทำหนังเขาเจ๊งสี่สิบล้านใครจะจ้างไอ้ทีมงานที่คิดว่าไอ้เนี่ยมีสิทธิ์โกง
อเออ อ
อืม
อืมื
มอืมอืม
นี่ผมขอขออันนี้นิดเดียว
อ่ะอันนี้เป็นไปได้อันในในมองในมุมที่หนูก็เป็นคน
อืม
ครับ
production ซึ่งหนูเข้าใจพี่ในสิ่งที่พี่กำลังพูดอยู่นะคะแต่ทีนี้เนี่ยถามว่าพอมันเกิดกรณีนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยพี่มีการพูดคุยกันหรือยังกับตัวทีมงานเองกับทีมงานคนอื่นนะคะรวมถึงนายทุนกับตัวผู้กำกับด้วย
ใช่ ใช่ นายทุนกับผู้กำกับมั่นใจว่าไม่ได้คุยกันเพราะผู้กำกับก็หายเงียบ
อืม
อืม
เงียบไปเลย
ล่าเงียบไปเลยสุด
เอ๊ะทั้งๆที่คู่กับผู้กำกับคือคู่เขยนี่นะ
น่าจะเออ
ครับ
เอาก็ก็
น่าจะเป็นคนออกมาพูดมากที่สุดนะ
มันเกือบจะเป็นญาติกันอยู่แล้ว ก็คือตัดญาติกันไปเลยเหรอฮะ
นั่นสิ
ก็ <laughs> ผมขอใช้ก็คง
ก็คงทำนองนั้น
เออ
ทำนองนั้นเพราะ
อ่า
อะไรที่พอมัน มันไม่มันไม่ดีแล้วมันเสียแล้วมันเลิกรักกันแล้วมันก็ด่ากันแล้วเนี่ยก็
อืม
ครับ
อืม
คงไม่คบกัน
อืม
อืมอืมอืม
ผมขอเอ่อหลังจากที่หนังเริ่มกำลังจะฉายเนี่ย
ค่ะ
คุณต่ายซึ่งเป็น ภรรยาคุณกบเนี่ยก็ได้อัญเชิญคุณนกซึ่งเป็นภรรยาคุณวิเชียร
อืม ค่ะ
ออกไปจากฝ่ายบัญชี
อ
อื ม
ม
อัน
คือ
ครับผม
นี้คือเรื่อง
อันเนี้ยอันนี้เป็นประเด็นที่น่าคิดมาก คือส่วนหนึ่งสิ่ง เอ่อ ส่วนใหญ่ๆเลยอะ คนดูเขามองว่าน่าจะเป็นปัญหาของผู้กำกับกับนายทุนมากกว่า
ครับ อ่ะ
อืม
เบ็ดเสร็จนะฮะ เรื่องนี้ตอนนี้สรุปสั้นๆว่ามันจบลงที่ตรงไหนครับตอนนี้สำหรับกรณีนี้
อืม
อืมต้องอยู่ที่ฝั่งฝั่งเขาว่าเขาจะจบจะจบแบบไหนเพราะจริงๆแล้วเขาโต้กระแสผมจะออกทีวีพอมาออกทุกครั้งอะนักข่าวจ่อปากไม่จ่อปากสื่อมาทุกแขนง
ค่ะ อืมอืม
ครับ
ผมไม่มีสื่อ
ค่ะ
อืม
ผมเป็นแค่ทีมงาน production ธรรมดา
ค่ะ
ครับ
ผมก็ตั้งข้อสังเกตว่าทำไมสื่อต้องมาทำไมต้องอย่างนั้นอย่างนี้มันไม่จบหรอกครับคุณเอาเวลาที่คุณจะมาต่อว่าผมอะ
เออ
ไปทำอย่างอื่นดีกว่า
เออ
อืม
ไปทำให้หนังมันขายได้ไปทำให้นี่ขายเมืองนอกได้ไงแต่คุณจะไปไปทำให้ตัวหนังมันเสีย
อืม อืม
ใครก็อยากไปซื้อหนังคุณ
ค่ะ
อือฮึ
แล้วอีกอันนึงผมขอบอกไว้นะครับไม่ใช่ว่าอย่างงู้นอย่างนี้แต่ว่าถ้าคุณบอกคุณจะขาย วี ซี ดี เนี่ย
อืม
เพื่อที่จะได้ทุนคืนมาเนี่ยสิ่งแรกที่สำคัญที่สุดด้วยคุณไม่มี backup และการขายไปเนี่ยคุณไม่มีสายที่จะส่ง
เออ อืม
ผมมั่นใจว่าลูกค้าคนแรกของคุณคือคนที่ทำครบเทปผีซีดีเถื่อน
ขายใคร
อื
<laughs> ก็จริงอีก
ม ครับผม
นะคะ อีกหนึ่งคำถามเนี่ยหนูจะเลิกแล้วก่อนจะปิดรายการที่พี่ออกมาพูดออกมาแฉใน
ครับ
Facebook แบบเนี้ยเป็นเพราะว่าพี่ไม่ได้ตังค่าตัวหรือเปล่า
ได้ครับ
คือได้ครบหมดทุกอย่าง
ครบหมดครับเพียงแต่ว่าสิ่งหนึ่งผมก็ต้องบอกว่าเขาบอกว่า
อืม
แปดหมื่น แปดหมื่น น้อยเหรอเต้ยโทษทีครับ
อืม
แปดหมื่น จริงๆเพราะตำแหน่งตรงนี้จริงๆแล้วมันต้อง สองแสน ถึง สามแสน
อืม
ผมมาช่วยให้เท่าไหร่ว่ามา
ค่ะ
แปดหมื่น สี่เดือนหารออกมาเป็นเงินเท่าไหร่
อืม
อืม
รวมกับไปคุยกับโรงหนังได้มีอีก สามหมื่น แสนสองกลับมาประมาณห้าเดือน
ค่ะ อืม
อืม
โทษทีครับรปภควงกะก็ได้เท่าผม
อืม
อย่าเอาตัวเลขอย่างนี้มาดู
อืม
เอ
ถูกกันผมมาทำให้ด้วยใจไปคุยกับโรงหนังให้คุณได้มากได้น้อยต้องอยู่ที่หน้าหนังของคุณครับ
อ อืม อื
ครับผมนะฮะและนี่ก็คือการเปิดใจนะครับแบบทุกคำถามเลยทีเดียวชัดๆกันไปเรียบร้อยจากคุณเต้ยสุรชัย
ม
เที่ยงธรรมผู้จัดการฝ่ายผลิตจากภาพยนตร์ที่ต้องบอกว่าโด่งดังจากข่าวอื้อฉาวซะมากกว่า <laughs> สำหรับศรีธนญชัย ห้าห้าห้า นั่นเองนะครับคุณเต้ยบอกไม่มีสื่ออย่างน้อยเราก็ให้พื้นที่ตรงนี้นะครับให้คุณเต้ยได้พูดในสิ่งที่ตั้งใจอยากจะพูดนะครับต้องขอบคุณด้วยที่ให้เกียรติกับรายการมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ได้มาเคลียร์กันถึงเรื่องนี้กันแบบหมดเปลือกกันเลยทีเดียววันนี้ขอบคุณคุณเต้ยนะครับ
ขอบคุณพี่เต้ยค่
เป็นกำลังใจให้
ครับ
ะ
ด้วยเช่นกันนะครับอ่ะ
ครับขอบพระคุณครับ
ก็นี่คือทั้งหมดนะครับของ EFM on ที วี ในวันนี้นะครับติดตามกันได้นะครับตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับเราจะกลับมาเจอกันเปลี่ยนเวลาเป็นหนึ่งทุ่มตรงเร็วขึ้นหนึ่งชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ทุ่มหนึ่งเจอกันนะครับวันนี้อันอาร์ตทีมงานรวมทั้งคุณเต้ยด้วยลาคุณผู้ชมไปพร้อมๆกันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ